ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ อาร์เซนอลข่มขอโกยแต้มหนีเรือ เชซุสประจำการโป้ง เวสต์แฮมกำลังคึกอันโตนิโอทีเด็ดซัดประตู ปืนใหญ่อาร์เซนอลเน้นชัยหวังทำแต้มหนีห่างแมนซิตี้คู่แข่งแย่งแชมป์โดยกาเบรียลเชซุสฟิตสมบูรณ์พร้อมนำล่าตะข่ายเกมบุกถิ่นขุนค้อนเวสต์แฮมที่ฟอร์มกำลังเข้าที่ แต่ดูสถิติการพบกันก่อนหน้าเป็นทัพปืนโตเหนือกว่าหลายขุม ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันอาทิตย์ที่ 16 เมษายนถ่ายทอดสดทรูพรีเมียร์ 1 เวลา 20 นาฬิกา รีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เวสต์แฮมปะทะอาร์เซนอลถ่ายทอดสดทรูพรีเมียร์ 1 เวลา 20 นาฬิกา สนามลอนดอนสเตเดียม เวสต์แฮมไม่แพ้ใครมา 2 เกมติดต่อกันรวมทุกรายการ หลังออกไปเสมอกับเกน 1-1 ในเกมยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดแรก ส่วนเกมลีกนัดล่าสุดบุกไปเฉือนชนะฟูแล่ม 1-0 ทำให้เจ้าบ้านมี 30 แต้มจากการลงสนามไปแล้ว 29 เกมในซีซั่นนี้ ความพร้อมในเกมนี้เดวิดมอยผู้จัดการทีมชาวสกอตยังคงไม่สามารถใช้งานจาลูก้าสคามาคาที่โดนโรคเดี้ยงเล่นงานเพียงแค่รายเดียวเท่านั้น ส่วนการจัดทัพคาดว่ามอยจะมาในระบบ 4-4-2 โดยที่มิชิลอันโตนิโอจะได้ผนึกกำลังในแดนหน้าร่วมกับแดนนี่อิงพร้อมกับมีเจอรัดโบเว่นและซาอิดเบนรามาขนาบข้างในพื้นที่ริมเส้นขวาและซ้ายตามลำดับ ขณะที่ในแดนกลางเป็นหน้าที่ของเดแคนไรส์และโทมัสซูเชคคอยเดินเกมทางด้านตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กใช้งานอังเจโลออกบอนนาและครุสซูมาคุมหลังบ้านอยู่ด้านหน้าผู้รักษาประตูอย่างลูคัสฟาเบียนสกี้ที่ทำหน้าที่เฝ้าเสา อาร์เซนอลไม่แพ้ใครมา 3 เกมติดต่อกันในลีกหลังออกไปเสมอกับลิเวอร์พูล 2-2 ในเกมลีกนัดล่าสุด ทำให้ทีมเยือนรั้งจ่าฝูงหลังมี 73 แต้มจากการลงสนามไปแล้ว 30 เกมในซีซั่นนี้ สภาพทีมในเกมนี้มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมชาวสเปนยังคงไม่มีวิลเลียมเซเลบา ทาเคโรโทมิยาสุและโมฮัมเหม็ดเอลเนนีที่โดนโรคเดี้ยงเล่นงาน แต่มีข่าวดีคือจะได้ตัวเอ็ดดี้เอ็นเคเทียหายเจ็บพร้อมกลับมาเป็นตัวเลือกในการจัดทัพอีกครั้ง ส่วนการจัดทัพคาดว่าอาร์เตต้าจะมาในระบบ 4-2-3-1 โดยที่กาเบรียลเชซุสจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าพร้อมกับมีบุคโยซาก้า มาตินโอเดการ์ดและกาเบรียลมาติโนลีปั่นเกมสนับสนุนอยู่ด้านหลัง ขณะที่ในแดนกลางเป็นหน้าที่ของกรานิตชาก้าและโทมัสปาเต้คอยเดินเกมทางด้านตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กใช้งานร็อบโฮลดิ้งและกาเบรียลมากันเยสคุมหลังบ้านอยู่ด้านหน้าผู้รักษาประตูอย่างอารอนแรมส์เดลที่ทำหน้าที่เฝ้าเสา รายชื่อนักเตะที่คาดว่าจะลงสนามเวสต์แฮม 4-4-2 ลูคัส ฟาเบียนสกี้ ทิโลเคเลอร์ อังเจโล ออกบอนนา ครุสซูมา อารอน เครสเวล เจอรัดโบเวน เดคันไรส์ โทมัส ซูเชก ซาอิดเบนรามา แดนนี่อิง มิชิล อันโตนิโอ อาร์เซนอล 4-2-3-1 อารอน แรมส์เดล เบนไวท์ ร็อบ โฮลดิ้ง กาเบรียล มากันเยส โอเล็กซานเดอร์ ซินเชนโก กรานิต ชาก้า โทมัส ปาเต บูคาโย ซาก้า มาร์ติน โอเดการ์ด กาเบรียล มาร์ติเนลลี กาเบรียล เชซุส ผู้ตัดสินเดวิด คูด สถิติที่น่าสนใจในการพบกันระหว่างทั้งสองสโมสร เวสต์แฮมสามารถเอาชนะอาร์เซนอลได้เพียงแค่ 2 เกมจาก 31 เกมหลังสุดที่พบกันในทุกรายการ เสมอ 5 แพ้ 24 และอาร์เซนอลแพ้แค่ 3 ครั้งเท่านั้นในการมาเยือนเวสต์แฮม 26 เกมหลังสุด ขณะที่เดวิด มอยส์ผู้จัดการทีมเวสต์แฮมเก็บได้เพียงแค่แต้มเดียวจากทั้งหมด 18 คะแนนในการคุมทีมเวสต์แฮมมาพบกับอาร์เซนอล ทีมของมิเกล อาร์เตต้าสามารถเอาชนะเกมเยือนได้มากที่สุดในฤดูกาลนี้ 11 นัด เก็บคะแนนได้มากที่สุด 35 คะแนน ยิงประตูได้มากที่สุด 30 ประตู และเสียประตูน้อยที่สุด 11 ประตู มีเพียงฤดูกาล 2001-2002 และ 2004-2005 ที่อาร์เซนอลชนะในเกมเยือนมากกว่าฤดูกาลนี้ อาร์เซนอลมีลุ้นทำสถิติเทียบเท่าสถิติที่ดีที่สุดของสโมสร ในการเก็บคลีนชีทในนัดเยือนได้ 10 เกมภายในฤดูกาลเดียว เหมือนกับที่พวกเขาเคยทำได้ในฤดูกาล 1993-1994 แต่ฤดูกาลนั้นมีการแข่งทั้งหมด 42 นัด ถ้าอเล็กซานเดอร์ ซินเชนโกได้ลงสนามให้กับอาร์เซนอลในเกมวันอาทิตย์นี้ เขาจะกลายเป็นนักเตะยูเครนคนแรกที่ลงสนามในพรีเมียร์ลีกครบ 100 นัด คริสตันจาก BBC เชื่อว่าอาร์เซนอลจะกลับมาได้หลังจากสิ่งที่เกิดขึ้นในเกมที่แอนฟิลด์เมื่อสัปดาห์ก่อน ผมสามารถเห็นว่าทำไมผลเสมอของพวกเขากับลิเวอร์พูลจึงเป็น1คะแนนที่ดี โดยเฉพาะกับการซูเปอร์เซฟของอารอน แรมส์เดลในช่วงท้ายเกม ซึ่งมันอาจทำให้แย่ไปกว่านั้น แต่ผมรู้ว่านักเตะจะรู้สึกอย่างไรเมื่อออกนำไปก่อน 2-0 แล้วปล่อยให้มันหลุดมือไป มันทำให้เหมือนแพ้เลยก็ว่าได้ แต่อาร์เซนอลได้แสดงให้เห็นถึงการตอบสนองที่ยอดเยี่ยมมาตลอดทั้งฤดูกาล เมื่อเดือนกุมภาพันธ์พวกเขาแพ้ซิตี้จนเสียตำแหน่งจ่าฝูง แต่หลังจากนั้นพวกเขาเอาชนะคู่แข่งได้ 7 นัดติดต่อกัน ตอนนี้พวกเขาต้องการเพียงแค่ชัยชนะเท่านั้น และผมคิดว่าพวกเขาจะทำได้ แม้ว่าเวสต์แฮมเพิ่งเอาชนะฟูแล่มมาได้เมื่อสัปดาห์ก่อน แต่ผมคิดว่าอาร์เซนอลดีเกินกว่าที่พวกเขาจะรับมือได้ อาร์เซนอลจะบุกชนะ 2-0 The Independent เปิดเผยว่าสาเหตุที่มิเกล อาร์เตต้าต้องการที่จะดึงเดแคลน ไรซ์กองกลางจากเวสต์แฮมเข้ามาเสริมแกร่งทีมในฤดูกาลหน้า จะช่วยทำให้ทีมมีมิติการเล่นที่เพิ่มขึ้นจากในฤดูกาลนี้ โดยเฉพาะความสามารถของไรซ์ในการพาบอลทะลุทะลวงขึ้นไปข้างหน้า ขณะที่ทางไรซ์ก็ได้มีความชื่นชมกับวิธีการเล่นของอาร์เซนอลเป็นพิเศษ โดยมองว่าอาร์เซนอลเป็นหนึ่งในทีมที่มีแนวทางการเล่นที่ดีที่สุดในยุโรปตอนนี้ เชื่อว่าอาร์เซนอลจะไม่มีปัญหาในการโน้มน้าวนักเตะและการหาข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับกองกลางทีมชาติอังกฤษวัย 24 ปี เดลิเมลเปิดเผยว่าข้อตกลงระหว่างเดแคลน ไรซ์กับอาร์เซนอลดูเป็นไปได้มากขึ้นเรื่อยๆ ในช่วงซัมเมอร์นี้ เวสต์แฮมเคยตั้งค่าตัวนักเตะไว้ 150 ล้านปอนด์เมื่อปีก่อน แต่การที่นักเตะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่และสัญญาของนักเตะเหลือ 2 ปีทำให้ทางเวสต์แฮมต้องยอมลดค่าตัวลงมา และอาร์เซนอลมีโอกาสที่จะบรรลุข้อตกลงได้สำเร็จ ฟาบริโซ โรมาโนเปิดเผยว่านาธาน วูดเซนเตอร์แบ็กทีมชาติอังกฤษ U21 ของสวอนซีกำลังถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดจากอาร์เซนอลและท็อตแนมฮอสเปอร์สองทีมดังจากลอนดอนเหนือ ขณะที่ทางสวอนซีพยายามที่จะขยายสัญญากับนักเตะเพื่อหลีกเลี่ยงการเสียนักเตะรายนี้ออกไปจากทีมในช่วงซัมเมอร์ อันโตนิโอ วิเทโลนักข่าวสายเอซีมิลานรายงานข่าวว่าอาร์เซนอลได้มีการสอบถามข้อมูลกับเรอัลมาดริดเกี่ยวกับบราฮิม ดิอาซกองกลางวัย 23 ปีที่ไปเล่นแบบยืมตัวกับเอซีมิลานในฤดูกาลนี้โดยทีมราชันชุดขาวต้องการค่าตัวนักเตะ 25 ล้านยูโร ธีรี่ องรีตำนานกองหน้าของอาร์เซนอลที่ได้ไปทำหน้าที่นักวิเคราะห์ในเกมที่เรอัลมาดริดเปิดบ้านชนะเชลซี 2-0 ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายทางช่องซีบีเอสสปอร์ตเมื่อถูกถามว่าตอนนี้วินิซิอุส จูเนียร์คือปีกซ้ายที่ดีที่สุดในโลกหรือเปล่าเขากล่าวว่าสำหรับเวลานี้คือใช่แต่ตอนนี้มีนักเตะที่ทำได้ดีที่อาร์เซนอลในพรีเมียร์ลีกมาร์ติเนลลี่กำลังจะมา วอยเชียก เชสนีอดีตผู้รักษาประตูอาร์เซนอลหลั่งน้ำตาเดินออกจากสนามในระหว่างเกมยูโรปาลีกระหว่างยูเวนตุสกับสปอร์ติ้งลิสบอนเมื่อวันพฤหัสบดีเนื่องจากมีอาการแน่นหน้าอกแต่ภายหลังทางยูเวนตุสได้ออกมายืนยันว่าเชสนีสบายดีหลังจากได้มีการตรวจสอบเบื้องต้นซึ่งเขาได้รับการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจทันทีซึ่งไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆเชสนีออกมาเปิดเผยว่า ผมโอเคดีผมรู้สึกกังวลเล็กน้อยแต่เราได้ทำการทดสอบทั้งหมดและทุกอย่างปกติดีผมกลัวมันไม่เคยเกิดขึ้นกับผมมาก่อนผมหายใจลำบากและนั่นคือสิ่งที่ทำให้ผมกังวล โปรแกรมพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2023-2024 จะมีการเปิดเผยออกมาในวันพฤหัสบดีที่ 15 มิถุนายน The Athletic ได้มีการเขียนบทความเกี่ยวกับรูเอล วอเตอร์กองหลังดาวรุ่งวัย 18 ปีของอาร์เซนอลเขาเคยปฏิเสธสัญญาจากท็อตแนมฮอสเปอร์เกือบจะได้ย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่มีปัญหาเรื่องการลงทะเบียนทำให้ท้ายที่สุดเขามาอยู่กับอาร์เซนอล เขาได้รับสัญญาอาชีพกับอาร์เซนอลเมื่อปีก่อนและได้โอกาสไปเล่นปรีซีซั่นกับทีมชุดใหญ่และได้ลงเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กฝั่งขวาในเกมอุ่นเครื่องกับเนิร์นแบร์กและเป็นนักเตะอะคาเดมี่เพียงคนเดียวที่ได้ไปทัวร์ปรีซีซั่นที่สหรัฐอเมริกาซึ่งเขาได้ลงมาเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายในเกมกับเอเวอร์ตัน การเล่นในทีม U21 ส่วนใหญ่วอเตอร์จะลงเล่นในตำแหน่งแบ็กขวาแต่กับทีม U18 ของวิลเฮียเขาถูกจับไปเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายในช่วงล็อกดาวน์เขาสูงขึ้น 8 เซนติเมตรและอีก 2 เซนติเมตรนับตั้งแต่คริสต์มาสทำให้ตอนนี้เขามีส่วนสูงมากกว่า 6 ฟุต แม้ว่าที่ผ่านมาตำแหน่งที่เขาถนัดที่สุดคือแบ็กขวาแต่ตำแหน่งของเขาคงจะไม่จำกัดอยู่เพียงแค่นั้นดูได้จากผู้เล่นหลายคนในทีมชุดใหญ่ทั้งเบนไวท์โทมิยาสุและซินเชนโกที่มีความยืดหยุ่นในการเล่นได้หลากหลายตำแหน่ง เวลานี้วอลเตอร์ถูกเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการลงเล่นกับทีมชุดใหญ่ เขามีชื่อบนมานั่งสำรองทั้งในเกมลีก 3 นัดหลังสุดเนื่องจากโทมิยาสุต้องพักยาวตลอดทั้งฤดูกาลและเขาจะเป็นแพลน B สำหรับมิเกล อาร์เตต้าหากไวท์ไม่สามารถลงเล่นได้ อาร์เซนอล U21 ยังหาชัยชนะไม่เจอต่อไป เมื่อเปิดบ้านทำได้เพียงแค่ไล่ตีเสมอไบรตัน 3-3 โดยเป็นฝ่ายตามหลังไปก่อน 0-2 ก่อนจะได้ทางเบนคอตเทลยิงตีไข่แตกในนาทีที่ 73 และอามาริโอคอแซดูเบอรี่ยิงตีเสมอ 2-2 ในนาทีที่ 78 ไบรตันยิงนำเป็น 3-2 อีกครั้ง แต่ในนาทีที่ 80 คาตาลินเซอร์ยานมาตีเสมอ 3-3 ให้กับอาร์เซนอล เดลิเมลสื่อดังของอังกฤษเปิดเผยว่าอาร์เซนอลได้ยื่นข้อเสนอให้กับเอ็นโกโลกองเต้พิจารณาแล้ว หลังจากสตาร์ชาวฝรั่งเศสรายนี้กำลังจะหมดสัญญากับเชลซีในช่วงซัมเมอร์ กองเต้ในวัย 32 ปีได้รับบาดเจ็บเรื้อรังมาตั้งแต่ฤดูกาลก่อน จนต้องหายหน้าหายตาไป และเพิ่งจะกลับมาลงสนามให้ทีมได้อีกครั้งในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งก็ยังคงทำผลงานได้ดีไม่ต่างจากเดิม แม้ต้นสกัดสิงห์บลูจะไม่ประสบความสำเร็จก็ตามในฤดูกาลนี้ ด้วยสัญญาที่กำลังจะหมดลงแม้ว่าสิงโตน้ำเงินครามกำลังพยายามอย่างหนัก และประกาศชัดเจนว่าพวกเขาต้องการจะเก็บตัวสตาร์จอมขยันรายนี้ไว้กับทีมต่อไป แต่ปัจจุบันข้อตกลงฉบับใหม่ก็ยังคงไม่มีความคืบหน้า กระทั่งล่าสุดเป็นอาร์เซนอลที่ให้ความสนใจ แม้ว่าพวกเขาเพิ่งจะไปสอยตัวจอร์จินโญ่จากเชลซีมาร่วมทีมเมื่อต้นปีที่ผ่านมา แถมสื่อดังกล่าวยังเผยอีกว่าปืนใหญ่ได้เปิดเจรจากับเอเย่นต์ของนักเตะแล้วอีกด้วย อย่างไรก็ตามไม่เพียงแค่อาร์เซนอลเท่านั้น แต่ยังมีอีก2ยักษ์ใหญ่อย่างบาร์เซโลนาและปารีสแซงต์แชร์กแมงที่กำลังจับตาอนาคตแข้งรายนี้อยู่ และพร้อมจะทุ่มค่าเนย์มาร์ซานให้ทันที หากนักเตะต้องการจะย้ายออกจากถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์กลางปีนี้ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ